สวัสดี เจตนา พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงเรื่องเจตนา เจตนานี่คือมันออกมาจากใจ ใจของเรา มีความคิดอย่างไรเก็บอย่างไรไว้เอาอะไรไว้ มันก็จะแสดงออกมา เมื่อแสดงออกมาก็กลายเป็นเจตนา เพราะฉะนั้น เมื่อ สิ่งใดที่เหลือวิสัย เช่นอย่างในวินัยของพระ ถ้าไม่มีเจตนาก็ไม่เป็นอาบัติถ้ามีเจตนาจึงจะเป็นอาบัติอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเจตนาตัวนี้ จะเป็นบุญก็คือเจตนาตัวนี้จะเป็นบาปก็คือเจตนาตัวนี้ เพราะฉะนั้นตัวเจตนาจึงเป็นตัวต้น เมื่อเป็นตัวต้น จึงเป็นตัวที่จะจำเป็น ที่จะต้อง พยายามที่จะ ฝึกฝน หรือว่าพยายามที่จะทำให้เจตนานี้เกิดมีการเจตนาที่ ไม่ผิดหรือเจตนาที่ให้ร้ายอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้น เมื่อ พระองค์จะได้ทรงแสดง ธรรมะพระองค์จึงได้แสดงถึงเรื่องจิตใจ เมื่อแสดงถึงเรื่องจิตใจก็คือแสดงถึงเรื่องสมาธิ เพราะว่าสมาธินั้นเป็นที่ผิดพลังจิต เมื่อผิดพลังจิตแล้วก็คือจิตอันเดิมนี่แหละคือตัวต้นของการเจตนานี่แหละ เราบริกรรมพุทโธพุทโธมันก็คือตัวต้นของตัวเจตนา เพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลผู้ที่มารู้หนทางที่ว่าพระพุทธเจ้าได้แนะนำถึงเรื่อง การปฏิบัติสมาธิแล้ว เราก็ปฏิบัติตาม เมื่อปฏิบัติตามแล้วสมาธินี่ ผิดพลังจิตพลังจิตก็จะ กลายเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าพลังจิตนี่จะมา ทำให้จิตของเราเนี่ย มีความสะอาด หรือเรียกว่าบริสุทธิ์ ที่จิตของเราไม่บริสุทธิ์นี่มันเต็มไปด้วยอาสวะกิเลสต่างๆนานามีอยู่มากมาย ราคะโทสะโมหะความโลภความโกรธความหลง ความผูกพยาบาทความอาฆาตความจองเวร สารพัดเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาจากจิตนี้เป็นปฐม เพราะฉะนั้นจะแก้สิ่งต่างๆจึงจำเป็นที่จะต้องมาแก้ที่จิต เมื่อทำสมาธิแล้วก็ถือว่าเป็นการมาแก้ที่จิต เพื่อที่จะให้จิตเนี่ยมีเจตนาที่ ไม่ไปเป็นบาปเป็นอกุศล อย่างไรก็ตาม การที่จะมาปฏิบัติ แก้หรือว่ามาปฏิบัติเรื่องสมาธิเนี่ย คนทั้งหลายก็ไม่ค่อยอยากจะทำกัน เมื่อไม่อยากจะทำกัน มันก็เลยมีแต่จะเพิ่มพูนตัวเจตนาตัวเนี่ยให้ร้ายกาจเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดแตกหักมันก็เกิดการลำบากทั้งครอบครัวเกิดความลำบากทั้งสังคม เกิดความลำบาก ทั้งประเทศชาติเกิดความลำบากทั้งโลก ก็เพราะตัวเจตนานี่ เมื่อบุคคลได้พากันมาสร้างสมาธิให้แล้วเนี่ย ก็จะมา ทำความสะอาดให้แก่ตัวเจตนาตัวนี้มันเป็นอัตโนมัติ คือการทำสมาธิเนี่ยเราไม่ต้องไปปัดไปกวาด เราไม่ต้องไปเอาน้ำมาล้าง หรือไม่ต้องไปเช็ดไปถูแต่ว่า เมื่อเราทำสมาธิแล้ว พลังจิตเกิดขึ้นแล้ว พลังจิตอันนี้จะมาทำความสะอาดให้แก่จิตเองเป็นอัตโนมัติ จึงมีอยู่ว่าให้เจริญ ก็เรียกว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ภาวิโตพหุลีกโต เจริญให้มากกระทำให้มาก มรรคเนี่ยควรเจริญให้มาก อริยสัจมีอยู่สี่ข้อ ข้อที่หนึ่ง คือตัวทุกข์นั่นให้กำหนดรู้ สมุทัยให้กำหนดละ นิโรธให้ทำให้แจ้ง มรรคควรเจริญให้มาก เมื่อเป็นเช่นนั้นพระพุทธเจ้าก็แนะนำให้ทำสัมมาสมาธินี้ให้มาก เมื่อทำสัมมาสมาธิได้แล้วนี่สมาธิมันไม่ผิด เป็นสมาธิที่ถูกต้อง เมื่อเป็นเช่นนั้นก็สามารถที่จะมาขัดเกลาตัวเจตนาของเรานี่ มันไม่ใช่แต่ของเราอย่างเดียวในเพื่อนมนุษย์ด้วย ทุกคนทุกคนในหลายๆคนในเป็นหมู่มากขึ้น ต่างคนต่างมีสมาธิ ก็มีเครื่องขัดเกลาจิตใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดการอภัยกันขึ้นมาได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ต้องผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรกัน ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เกิดความสุขสบาย สุขสบายทั้งครอบครัวสุขสบายทั้งสังคม สุขสบายทั้งประเทศชาติสุขสบายทั้งโลก เพราะฉะนั้น ก็จำเป็นอยู่เองที่เราจะต้องแสวงหา ในการที่จะทำสมาธิเพื่อที่จะทำให้ตัวเจตนาตัวนี้ ให้เกิดความขาวสะอาดขึ้นเป็นอัตโนมัติ แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ยากที่คนจะมาสร้างสมาธิให้แก่ตน เป็นสิ่งที่ง่ายมาก ใครๆก็ทำได้ แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องมีผู้แนะนำสั่งสอน และจำเป็นที่จะต้องมีเพื่อนกัลยาณมิตร ในการที่จะทำสมาธินี้ให้ก้าวหน้าต่อไปสวัสดี
สาธุ